สวัสดีค่ะ ยายพรมาแวว คลิปนี้ยายพรจะมาพูดถึงหมอปลาที่ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับคนที่ไปแจ้งความหมอปลา จากคลิปเสียงลับตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยันถึง อี พี สี่ แถมมีคลิป อี พี พิเศษที่หมอปลาปล่อยออกมานั้น หมอปลาก็แปลกใจมาก บักโมบักแตงบักสมโอชัยโยโฮฮิวว่าทำไมทำไมต้องแจ้งความ แจ้งความทำไม ผมผิดอะไร หมอปลาก็ไม่เข้าใจ ก็งงเป็นไก่ตาแตกสิคะพ่อแม่พี่น้อง อย่าว่าแต่หมอปลางงเด้อ ยายพรก็งงคือกัน หมอปลาบอกว่า ผมน่ะ ไม่ได้ให้ร้ายใครเลย มันเป็นประโยชน์กับคดีของน้องชมพู่ด้วย จะแจ้งความทำไม ที่น่า Amazing มากไปกว่านั้น มีภาพผู้หญิงผู้ชายและทางเจ้าหน้าที่ นั่งอยู่ม้าหินอ่อน ไม่รู้ว่าเขาทำตามนโยบายแบบ New Normal หรือเปล่านะคะ หมอปลาบอกว่า วัตถุประสงค์ที่หมอปลาปล่อยคลิปนั้นน่ะ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน เพราะในคลิปอ่ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดเลย เข้าใจบ่บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดเลย แถมไม่ได้ให้ร้ายใครเลย อยากจะจับแค่คนร้ายให้ได้ไวๆ แล้วจะแจ้งความผมทำไมครับ งานนี้ยายพรว่ามันก็แปลกๆอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าไปหลายยายพรกะย่านคือกันจ้า ไปละจ้าราตรีสวัสดิ์